คนที่นั่งนินทาคนอื่นเนี่ยก็อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่ว่าโดยธรรมชาติของการพูดถึงคนอื่นในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันคือธรรมชาติของการปลดปล่อยความทุกข์ มันเป็นการระบายความทุกข์ มันปลดปล่อยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาทุกข์ มันไม่พูดเนี่ยมันอึดอัดอ่ะขอพูดหน่อยเถอะแล้วเวลาพูดถึงเนี่ยมันรู้สึกเห็นไหมฉันรู้ รู้จริงไม่จริงก็ไม่รู้
ฉันรู้ก่อน <laughs> แต่ฉันรู้ก่อนฉันรู้ก่อนฉันแชร์ก่อน <laughs> จริงไม่จริงไม่รู้
ซึ่งอันนี้มันเป็นอัตตา ในเวลาที่เรานั่งฟังคนที่พูดเรื่องไม่ โทษนะไม่ดีของคนอื่นเนี่ยถ้าเราปฏิเสธการร่วมวงได้เนี่ยเราปฏิเสธเลยเราจะทำยังไงกับคนขี้นินทาคือเราก็อย่าไปร่วมวงนินทาด้วย และเราก็ไม่ต้องเอาตัวเองเด้งขึ้นมาเป็นเป้าธนูอย่างที่บอกแล้วลูกธนูมันยิงมาถูกบ้างผิดบ้างไม่เจ็บหรอกถ้าเราไม่เป็นเป้าและถ้าเราไม่จริงถูกไหมคะ คือเราเราต้องแล้วเราต้องจำไว้ด้วยว่าแล้วเราอย่าทำอย่างนี้กับใคร คือสรุปแล้วก็ไม่ต้องหนี หรือถ้ารำคาญมากๆขอไปวิเวกก่อนอาจได้แต่ไม่ต้องหนีความจริงคือ ถ้าเราไม่ได้ทำ เราควรจะมีความจริงอย่างหนึ่งคือการให้อภัยคนที่กำลังนินทาเรา หรือด่าว่าเราว่าเขากำลังทุกข์อะไร เห็นไหมเห็นความเป็นเพื่อนที่ยังมี ปัญญาอยู่ไหมถ้าเพื่อนสนิท นินทาบุ๋มไม่ได้นินทาเพียงแต่เอาเรื่องที่พี่บุ๋มเนี่ยไปปรึกษาไปพูดแล้ววิเคราะห์เราจะมานั่งเสียใจทำไม ในเมื่อเราเนี่ยไว้ใจคนผิดแล้วเราก็ต้องให้อภัยคนที่เราไว้ใจนั่นแหละ และก็โปรดระลึกว่าอย่าทำอย่างนี้กับคนนี้อีกเพราะ
อย่าทำอย่างนี้หมายถึงไม่ต้องไปปรึกษาเขาแล้ว
ใช่เพราะเพราะ เขายังไม่เข้าใจเรื่องที่เราไว้ใจเขา คือเราอย่าไปเสียใจอ่ะสรุปแล้วเราไม่ได้เป็นคนทำเลวอ่ะ เราก็ไม่ต้องทุกข์เพราะความเลวของคนอื่นน่ะ สุดถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เขา เขาคิดว่าเราเป็นแล้วเขานินทาเราอ่ะแล้วเราจะต้องทุกข์ทำไมในเมื่อเราก็ไม่ได้เลวอ่ะอย่างเงี้ยเข้าใจปะ คำว่าไม่หนีก็คือการให้อภัยคนที่กำลังนินทาด้วยความ ใช้คำว่าด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจแล้วมันมีอย่างนี้ด้วยนะพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะว่าคือเวลาถ้าเราฟังคนที่ด่าว่าเราหรือนินทาเราที่เขาสูงกว่าเราอ่ะ ที่เขาเป็นเจ้านายเราหรือเป็นพ่อแม่เราหรือเป็น
ผู้ใหญ่
อ่ะเป็นคนที่สูงกว่าเราอ่ะ เราก็จะหยวนหยวนยอมได้เพราะอะไร เพราะเรากลัว เรายอมเขาเพราะเรากลัว ถ้าเป็นเพื่อนกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันเสมอกันเอาเป็นผู้กำกับเหมือนกันอยู่ในระนาบเดียวกัน เราก็ยังรู้สึกว่าเอาว่าพอสู้ไหว นึกออกไหมฮะคืออัตตาของคนเนี่ยมันจะประมาณอย่างนี้แหละค่ะถ้าใครสูงกว่าเราก็จะกลัวเขาถ้าใครเสมอกันว่ามาว่าสู้กันสักตั้งหนึ่งถกเถียงกันสักตั้งหนึ่ง แต่คนที่ ต่ำกว่าเรา แล้วนินทาเรา แล้วถ้าเราให้อภัยได้ โอ้โหการให้อันนี้ประเสริฐสุดเลยนะ คือเขาต่ำกับเราอ่ะเขาก็ต่ำอยู่แล้วอ่ะแล้วเขานินทาเราอ่ะ แทนที่เราจะโกรธเนี่ยเราควรจะให้อภัยเลย ให้อภัยเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะเขาต่ำกว่าเราเราเหยียบเขาได้เลยแต่เรายังให้อภัยเลยถ้าเรา มีปัญญานะลูก อย่างนี้ถือว่าเป็นการให้อย่างสูงสุดเลยนะ